สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานก็มีเมนูลาบปลาเนาะพี่น้องมื้อนี้มีเมนูใหม่ครับง่ายๆอาหารประจำผมละผัดมาม่าจักมันสิเป็นผัดที่คือมันออมหรือมันขั่วก็บ่จักเด้อพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ <laughs> มันสิออกมารูปใดเครื่องปรุงเบิดบ่อยากทำนั้นครับ เครื่องปรุงเรียบร้อย ลูกชิ้นใส่ไปเลยครับสองไม้ลูกชิ้นปลาครับพี่น้อง ลูกชิ้นปลา มีบักเขือ มีกระเทียมสองกีบต้นหอม ใส่ใบผักขาผักชะอมน้ำพี่น้อง ใส่ผักหลายๆล่ะครับเดี๋ยววางลูกชิ้นกันครับจะมีบักเขือ ลูกโดดแน่ผักตำลึงแน่ครับพี่น้องนี่ใส่เข้าไปโลดแนวมันแซ่บบักพริกจินดาบักพริกอ่อนครับบักพริกแก่มันก็เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาหน่อยอ่อนนี่นะนี่มาเรียบร้อยครับอาหารเส้นเด็กเส้นได้พี่น้องเนาะน้ำร้อนใส่ลงไปอย่าไปลวกโดนเด้อพี่น้องเด้อมันสิเปื่อยลวกพอสำเร็จสำนึงนี่พอเอาขึ้นมาเดี๋ยวเครื่องปรุงนี่ใส่ทีหลังครับอย่าสะดวกโดนครับจักนาทีเดียวก็พอแล้วครับบ่ถึงนาทีหรอกเพราะนาทีหนึ่งมันสิเละเวลาเราเอามาผัดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บหนึ่งครับพี่น้องลวกโดนนี่มันสิเละตุ่มเปะเด้พี่น้องเส้นมันเพราะว่าเราต้องไปเอาไปผัดอีกเด้พี่น้องเอาละพอละสำนีพี่น้องมาน้ำต้มมันนี่เอามาเป็นน้ำแก้แค้นเด้อพี่น้องเด้อน้ำซุปมาพี่น้องมาที่นี่ใส่โรยหัวหอมจักน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะพอกินเข้าไปแล้วมันสิแค้นมันติดคอมันบ่มีน้ำรองเอาน้ำต้มมันนี่นะใส่น้ำมันพืชลงไปพอแล้วครับสำนี้ละอย่าใส่หลายๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทอดมาม่าเลยพี่น้อง <laughs> เอากระเทียมลงไปครับกระเทียมจะปล่อยให้มันใหม่เลยพี่น้องเด้อมันสิขิวเอาจัก10 วินาทีนี่ครับใส่ไปโหลดมาม่าอย่าทอดจนให้มันแข็งมันใหม่ใส่ไปครับมาที่นี่มันที่อาการเกิดอาการติดหม้อกระทะที่บัดนี้พี่น้องเลยเนี่ยเห็นบ่มันติดกระทะ ใส่มือเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำซุปนี่ละใส่มันพี่น้อง แล้วทีนี้มันสิกลายเป็นอ่อมมาม่าเด้ <laughs> เป็นขั่วมาม่าเด้พี่น้อง บัดนี้ เห็นบ่ มันติดกระทะพี่น้อง ง่ายๆ ครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว บักพริกบักพายใส่ลงไป เครื่องปรุงใส่ลงไป มะเขือใส่ลงไป ผักใส่ลงไป มันคือเละๆ แบบนี้ไงพี่น้อง เพิ่นใส่ซีอิ๊วดำติ มันจั่งค่อยดำ ผมบ่ได้ใส่แล้ว มันใส่แต่น้ำตาล กับซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง แล้วก็เครื่องปรุงมันก็แค่นั้นนะพี่น้อง มะเขือหล่น โอ้ บุญกฐินหลายๆ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กำลังได้ที่แล้วพี่น้อง นี่มันก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้อง มันคือเป็นเละๆ จั่งซี้ไงพี่น้อง ผัดมาม่าผมแหม <laughs> เออเนาะ บ่มีหยังดอกพี่น้อง สิผัดสิขั่วสิอ่อมมันก็แซ่บคือกันล่ะ อิ่มคือกันล่ะ นี่ครับ ออกมาตักใส่จานไว้เรียบร้อยครับ ซิมเบิ่งกันนะ แซ่บบ่ พอกินอยู่พี่น้อง จักแม่นผัดมาม่าหรือจักแม่นขั่วมาม่า บ่จักเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาโลด ก็พอกินอยู่ อิ่มหมดแล้วเนาะ ลูกชิ้นทั้งสองไม้แหม ทั้งผักพร้อม หน้าตาเป็นซี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม แซ่บๆ นำกัน